โอ้ยวันนี้อากาศดีจังเลยนะแวะไปเล่นไอจีซะหน่อยละกัน ฮัจจุบ ฮัจจับ โอ้เพื่อนลงรูปใหม่ซะด้วยแวะเข้าไปแซวซะหน่อย ฮัจจึบ โหช่วงนี้นี่ดูอ้วนขึ้นเยอะเลยนะ <laughs>
หยุด ปื้มนายกำลังจะทำอะไรลงไปน่ะ
เราก็แค่จะแซวเพื่อนขำๆไง
นายต้องปรับทัศนคติใหม่แล้ว
เราไม่รู้เราขอโทษ
อย่างแรกเลยนะปื้มถ้านายพิมพ์แบบนั้นลงไปและถ้าเพื่อนร้องไห้แบบนี้ล่ะ
มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอแล้วฉันควรทำยังไงล่ะ
นายควรให้เกียรติและเคารพผู้อื่นก่อนจะพิมพ์อะไรลงไปในโลกโซเชียลไม่ว่าคนจะใกล้ตัวหรือคนที่ไม่รู้จัก บางทีเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นนั้นๆแต่เราก็ควรแสดงความเคารพและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเสมอ
และถ้าเราโดนคนอื่นว่าก่อนล่ะเราจะทำยังไง
ง่ายมากๆแค่ไม่สนใจก็พออย่าไปมัวเสียเวลากับคนพรรค์นั้นเลยเพราะนอกจากจะเสียเวลาแล้วเรายังเสียสุขภาพจิตอีกด้วย คำพูดเหล่านั้นเราไม่สามารถควบคุมมันได้แต่เราเลือกที่จะมองข้ามมันได้นะเพื่อน
อ๋อโอเคเอ้ยแป๊บแป๊บนะกายมีคนโทรมาฮัลโหลครับ
ใช่คุณปลื้มหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมเปิ้มครับ
ดิฉันนางโทรมาจากสน.ห้วยขวางเราได้ทำการตรวจสอบบัญชีธนาคารของคุณ และพบว่ามีการฟอกเงินเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
แต่ผมไม่ได้ทำเลยนะ
งั้นคุณปลื้มสะดวกโอนค่าดำเนินการมาให้ไหมคะ จะได้เดินเรื่องให้เลยค่ะ
แต่เท่าไหร่อะครับ
20,000 บาทถ้วนค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอคุยกับเพื่อนก่อน กายมีให้เรายืมสัก20,000ไหม
ถามจริงนายไม่รู้จักแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหรอ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์คืออะไรอะ
มาเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง แก๊งคอลเซ็นเตอร์คือกระบวนการหลอกเหยื่อทางโทรศัพท์โดยที่พวกมันจะสร้างสถานการณ์ต่างๆขึ้นมาเพื่อหลอกให้เหยื่อนั้นตื่นตระหนกและหลอกให้เหยื่อนั้นโอนเงินมาให้พวกมันยังไงล่ะปื้ม
แล้วจะสังเกตพวกมันยังไงล่ะ
อย่างแรกนายควรดูว่าเป็นเบอร์แปลกๆหรือเปล่า 2. ถ้าเขาอ้างว่าเป็นหน่วยงานอะไรนายก็สามารถติดต่อสอบถามหน่วยงานเหล่านั้นเพื่อตรวจหาข้อเท็จจริงได้เลย
โอ้วันนี้เราคุยกับกายแล้วเรารู้สึกฉลาดขึ้นเยอะเลยอ่ะขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรเพื่อนแค่นายเปิดใจก็พอแล้ว
เฮ้ยแย่แล้วเจ้าของคอมมารีบปิดคอมเร็ว
เฮ้ยปิดเร็วปิดเร็วปิดเร็ว